แล้วก็ใส่ชุดจีน วันนี้หลังจากแต่งหน้าเสร็จน้องแพรวาก็จะมาเล่าเรื่องไปด้วยนะคะ ก็คือนิทานพื้นบ้านหรือว่าเรื่องราวของวันตรุษจีนค่ะ ที่เขาต้องใส่สีแดงหรือว่า จุดประทัดเพื่อให้เกิดความเสียงดังเชิดสิงโตหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า มันจะมีปีศาจตนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเจ้าเหนียน เหนียนเนี่ยจะออกมาในเวลาพลบค่ำ
อ่ะหลับตา
ชาวบ้านทุกคนเมื่อรู้ เขาก็เลยหอบลูกหอบหลาน ขึ้นไปบนเขานะคะ ขึ้นเขาไปเลย เพื่อหนีเจ้าปีศาจตัวนี้ หลังจากนั้นนะคะ ก็หลายสัปดาห์ผ่านไปเลยค่ะ จนถึงวันที่9ของปี อะไรนี่แหละค่ะ เขาอ่ะ ก็มีชายปริศนาคนหนึ่งชื่อว่าอะไรไม่รู้นะคะ เขาอ่ะเป็นคนที่แต่งตัวสีขาว เป็นชุดจีนเลยค่ะ แบบพระเอกจีน ผมสีขาว ดูมีความน่าเชื่อถือ ไปบอกคุณป้าคนหนึ่งที่หอบลูกหอบหลานอยู่ว่า ฉันจะช่วยหมู่บ้านเธอนะจากเจ้าเหนียน แต่เธอต้องอยู่กับฉัน และฉันก็ขอยืมบ้านเธอด้วย ป้าไม่ยอมอยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าป้าให้ใช้บ้านของเธอ หลังจากนั้นเจ้าเหนียนพอถึงพบค่ำก็มาแล้วค่ะ แล้วทีเนี้ยชายแก่คนนี้ชายชราคนเนี้ยค่ะ เขาก็ได้ทำการ
หลับตา
ตกแต่งบ้านเป็นสีดำนะคะ เอ้ยไม่ใช่สีแดงค่ะ สีแดง แล้วก็จุดประทัด พอเจ้าเหนียนมา เขาก็ได้จุดเทียนให้แสงสว่าง แล้วก็ จุดประทัดค่ะ เจ้าเหนียนน่ะตกใจมากเลยค่ะ แล้วก็วิ่งหนีหายไปเลย
ยิ้ม
หลังจากนั้นหมู่บ้านนี้ก็พ้นจากปีศาจเขาก็เลยเชื่อกันว่า ถ้าเราใส่ชุดจีนจุดประทัด ให้แสงสว่างเชิดสิงโตหรือว่าอย่างเงี้ยทำให้เจ้าเหนียนกลัว ก็นี่แหละค่ะตำนานของวันตรุษจีนแบบย่อๆนะคะ ถ้าเล่าผิดขออภัยด้วยนะคะ ถึงขั้นตอนการลงแก้มแล้วไวมาก กล้องแม่มุมไม่ดีเลย
อะไร
กล้องแม่มุมมันไม่ค่อยดีแต่กล้องหนูมุมดีแล้ว ตอนนี้ปล่อยผมว่ากำลังจะทำผมแต่ว่าแต่งหน้าก่อน คลิปในตำนานค่ะ ใครจำน้องแพรวาเต้นวันตรุษจีนปีที่แล้วได้ไหมคะ คลิปนี้เลยค่ะ
หลับตา
ต่อไปก็จะเป็นการแต่งตานะคะ วันนี้เราแต่งธีมอะไรนะคะแม่
สีแดง
สีแดง หนูขอคลิปนี้ลงในเครื่องตาได้ไหมอะ
อืม
หนูขอ แต่หนูอะจะลงแบบดีๆเครื่องตา หนูไม่ลงแบบอันนี้หรอก แม่ถ้าเราทำเป็นฉบับล่างแล้วเราจะทำต่อยังไงเขาบอกว่าต้องเปิดการตั้งค่าอะไรก็ไม่รู้อะ
เหลือกตาขึ้น อืม
ซึ่งหนูเปิดแล้วหนูไม่รู้ทำไงต่อดี
เหลือกตาขึ้น เดี๋ยวสต็อกไว้ก่อน
น่ะ มีสองกล้องนะคะก็เป็นสไตล์ไม่ตา
แม่ฝอยอยู่ไหน
อยู่แถวนั้นแล้วลูกลองหาดู มันไม่ใช่คิ้วโค้งอันนี้มันต้องคิ้วจีนแบบขี้โกงมา
เทสจีน
ค่ะ
สักพักแต่งเป็นฮ่องเต้
เป็นหกปี
พูดมากเถอะ พูดมากเทลูกใครวะ อืม
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วก็ได้
อยู่เฉยๆก่อนยิงตะคิวถนัดข้างเดียวนะเพียวว่าแม่ไม่ได้ถนัดสองข้างนะ ใส่ได้
ไหนหนูไม่เห็น ไหนหนูอยากเห็นดู
อยากเห็นพี่นีน เอาอะไรไปแช่ตู้เย็น เอา
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
อยู่เฉยๆ
ให้หนูส่งคลิปไปให้ไหมหรือว่าไม่ต้อง
หนึ่งสองนะคะ
มุมกล้องไม่ต่างกันเลยนะคะใกล้กันมากไม่ใช่ไหมดูดิ ของแม่มันจะต่ำกว่าของสูงกว่า
พอสอย่าเดินมาอย่างนี้สิสาวๆอาย ไปอยู่หลังบ้านหนูไป
ทาแป้ง
แป้งไหนคะ
แป้งทาหน้า
เด็กหรือว่าแป้งแตกเบิดอันนี้ก็แตกเบิดอุ้ยลืมไปตักละ
เฮ้ยอันนี้ถ่ายอยู่มันก็ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ไหนก็แตกหมดเลย
แม่ตาโบยเครื่องสำอางแตก กล้องตามันสีจริงไงแม่แต่กล้องแม่มันเป็นแบบรีทัชเยอะ
โอ้โทษโทษค่ะ
เราจะทำอะไรเราก็ทำไปเลยถูกต้องไหม
เอาสต๊อปก่อน
มาก้อยแล้ว
บางนิดเดียว เอาสีนี้ดีกว่า เหลือบตาขึ้น
อะไรอ่ะ
เหลือบตาขึ้น
แล้วกล้องกล้องหนึ่งแล้วกล้องสองกล้อง
ไม่อยู่เฉยก็ไป เหลือบตาขึ้นก่อน
พี่ตาไปไหนอ่ะ
อ่าน้ำ โอเค
เสร็จแล้วครับผลงานนี่ค่ะกล้องสองแม่
หน้าขาวเกินไป วันนี้แจ่มมาก
เรามาไหว้ตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปไหว้
ไปต่อกันเลยค่ะ
ไป
มังกรทอง
ไปเดินไป
โกลด์ดราก้อน นี่คือโกลด์ดราก้อนหรือว่ามังกรสีทองตลาดที่เขากำลังเป่านะคะพรุ่งนี้คนจะเยอะกว่าวันนี้
แพรวา
เส้น
ปลาเส้น
เส้นแบบ
Wow. แพรวาเอาแบบไหน
แซลมอน
หืม
บุญมาอีกแล้ว ที่ร้าน
มาอีกแล้วให้ครูอุ้มรอก่อน
บาร์บีคิวย่าง
เออเมื่อกี้แม่จองอยู่ขอบคุณค่ะ
และดี
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เออ ครับ
我想说一二三四就喜欢你，然后说五六七八就爱上你，想穿透你的心，想触碰你真心，我愿意，我愿意，就这样抱着你。我想说一二三四就喜欢你，然后说五六七八就爱上你，想靠在你怀里，想融化你的心，我愿意，我愿意，我愿意陪你到天明。